ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ที่ลดราคางัวแม่แยกลูกนี่ครับ ครับ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยได้ครับนี่ลดเลยครับขายเลยครับ นี่พร้อมส่งได้ครับพี่น้องเด้อ พอกระโทรมาหลายอยู่ดอกมีแต่ทางไกลซะครับ ไปว่าไหวครับ อุทัยธานีนครสวรรค์ครับ หวยขาแข็ง ล้านสักนั่นแหละที่มีงานล่ะครับ ที่มีงานศพ เด็กหน่อยยี่สิบสามล่ะครับ โทรมาอยู่ครับ นี่ครับมึงเลยครับย่าวปานรถไฟครับ ความสูงร้อยห้าสิบบวกไปห้าร้อยห้าสิบห้าครับ โอ้ลวกตัวที่สองครับนี่น้ำไตน้ำรางเบือลึงย้อนอ่อนตัวดีเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับนี่ เพิ่งแดดแดดออกพอดีว่าหันขึ้นครับ นี่เบิ่งเลยครับ ลูกสองตัวเขาขางหนึ่งยาวขางหนึ่งสันได้ครับ เขาก็ทอกัน ครับกินหญ้าดีดีบ่มีหญ้ามันใดมันก็เล็บครับพี่น้องนะ ก็เลือดตนอยู่ดิ เอามาปล่อยไว้ปล่อยกินหญ้าเลยบ่ไปหยังครับหูดีเชียงดีครับจับใส่ไปได้ เอาไปทับเอาเลยเด้อพี่น้องขึ้นคักแล้ว น้ำเมียกหาดหางแล้ว จิ้มบวมครับไปเครื่องดำเครื่องบด ผมได้เอาไว้นี่มันผมทับไว้แล้วนี่ครับ พี่น้องได้ไปก็พี่น้องก็ ไปทับเอาครับ รอเบิ้งจังหวะดีๆใส่เลยครับ ที่ผมถ่ายคลิปตอนว่านก็ขึ้นคักเลยล่ะครับน้ำเมียกมันไหลหาดหางเลยครับมื้อนี้ก็ยังบวมอยู่ครับ นั่นแหละ ครับ เพราะว่ามันได้เร็วก็เสียงว่าหน่อยอยู่ซั่นดอกว่า นี่ บ่เสียเวลาครับ เนี่ยกินหญ้าเล่มหญ้าดีดีปากยังไง หมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับนี่เลยส่งเลยครับอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อ ไกลกว่าอีสานก็คันมีเวลาก็สิไปให้อยู่ก็บ่มีเวลาก็ บ่ได้ไปครับ นั่นแหละ สุดท้าย บ่ยาวดอกครับจักหานาทีหกนาทีครับนั่นแหละท้าย นี่พี่น้องเบิ่งหลายคลิปแล้วล่ะเบิ่งครับนะ แดดออกพอดีครับ ตรงนี้ครับกินหญ้าดีดีครับ ผมบ่ได้ผูกเลยดีครับ ปล่อยไว้ตามภาษานี่เลยครับไว้ที่ผมเดินผมนี่ครับ ผมก็กลับมาตุลานี่ครับผมไปตุลา สารคามก็กลับมานี่ ช่วงบ่ายๆสามบ่ายสี่นี่เลยถ่ายไว้กันหน้า ให้ได้ปล่อยคลิปมื้ออื่นเช้าเด้อครับเด้อกันมื้อแลงนี่ มื้อคืนนี่ก็บ่มีผู้ใดโทรมาว่าท่านได้ราคากันผมก็สิปล่อยคลิปใหม่มื้ออื่นเช้านี่ คลิปลดราคาครับลดให้พี่น้องไปเลี้ยงเลยครับ นี่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเลยครับหอดบ้านหอดซองเลยครับสบายสบายเลยครับนี่ เป็นตะเลี่ยงเคี่ยงจับได้ใบได้ครับ โอ้ครับว่าแม่นี่ ดึงตังไปใช้ก็ได้นี่สำคัญว่ามันกินหญ้าดีครับพี่น้อง กินหญ้ากินหญ้าดีดี นี่ ว่ามีหญ้าจะเลี้ยงมันได้แปลนหมดแล้วดิ ฝนมาตกมาอีกก็แล้วเลยล่ะบัดแห้งเลยล่ะครับว่ามีหญ้าแล้ว เพียงก็เบิดแล้วดิบัด เพียงก็ให้เขาเจ้าไปเบิดแล้วว่าบ่มีงัวก็เลย ยังนั่นก็พ่อให้มันได้มันกินอยู่ที่ย่ำแรงก็ได้พ่อใส่ห้างให้กินอยู่ดิ เดี๋ยวตวนซาดลังเทียก็ได้ นั่นแหละ เป็นเจ้าเลี้ยงพี่น้องรับประกันเลยว่าแม่นี่ แต่มันผมมีเวลาผมก็จะเจ็บไปเลี้ยงไว้มันบ่มีเวลาผมมีแต่ไปก็ไปครับ ก็ใครได้อยู่บ้านอยู่ซองมาเฮียน ล้อหมุนตลอด ครับทำงานผู้เดียว ซื้อขายผู้เดียวครับ นั่นแหละ เบิ่งเลยครับครับเบอร์เรื่องนำไตนำรางย้อนโอนต้นครับหนังดีหนังหนาตาใหญ่ดีพี่น้อง เบิ่งเลย หางก็ถือว่ายาวดีครับได้พอเข้าลงมาหอดเล็บหน่อย หาแม่ยังเคียงเสียครับไปเลี้ยง เล็กหน่อยจับเล็กหน่อยบายก็ได้ผู้เฒ่าบายก็ได้บ่ต้องย่านมันเลยบ่มีฝืดบ่มีฝัด สำบายโพด ครับ ผมก็เห็นงัวหูละงัวตัวนี้ ครับ อ้าว หมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ ราคาส่งเลยได้ครับพร้อมส่งเลยได้ครับเขตอีสานบ้านเฮาครับ ครับ นี่ละ ถ่ายมันบานดีมันเปิดดีครับถ่ายแม่นี่ครับ เบิ่งเลยครับ ย้อนแสงได้ดี ถ่ายมันเปิด ดี ถ่ายบานดีถ่ายว่าแหลมมันดอกครับ ที่ว่างัวใหญ่ตัวนี้ได้ ความสูงก็ได้ความยาวก็ได้ครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่ ร้อยห้าสิบบวกไปห้าร้อยสิบห้าเพราะว่ายาวครับยาวปานรถไฟ ครับ นั่นแหละ เอา ที่บ่โดนมายาวครับก็ถ่ายให้เบิ่งหลายคลิปแล้ว พอเบิ่งพอดีๆครับห้านาทีหกนาทีนั่นแหละ รับประกันตำนี้พี่น้อง นั่นแหละ ห้านาทีหกนาที อ่ะ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆครับครับขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ